บ่เปียกดอกลูกเร็ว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 หัวขาวหัวขาวขึ้นก้อนสีขาวนั่นขึ้นขึ้นขึ้นขนฟ้าขนฟ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นี่ลุยนะคะ วันนี้เป็นเวทีลานเบียร์นะคะ เป็นเวทีกลางอีกแล้วนะคะ
มาซิมมาซิมปลาต้มปีอ้อยด่ะดิเกิดมา
ทีมงานกับ
อุ้ยแม่คือซุ่มไก่ค่ะ
ได้อะไรกิน
กินข้าวปุ้นปลาแจ๋วค่ะ <laughs> ไม่ได้ปลาไก่เดี๋ยวเราคนที่เดียวกินอ้วนเลยอุ่นไหนเราไปน้ำเด้อน้ำเด้อนั่น
อยากเลยเนาะฮะก็โตแบบลูก
ข้าวปุ้นเบิร์ดเลยซื้อมานี่แล้วห่อให้อุ่นแล้วตำหูแทบแท้
อันนั้นร้านนั้นปักไก่ยวนปั๊มจีบแถวบ้านหน้าเป็นฝากมาแล้วน้อยเอื้อยเรากินบ่ได้กันเลยมาฝากคนมาฝากแค่เผา
โอ้ ปลาอยู่ได้มาแต่ใส่กำลังถามหมูอยู่
อยากเลยเนาะ
อืม
เอา
แม่ทานไข่แม่กินได้อยู่บ่ทานไข่อ่ะ
กินสนุดมีหกอันยานุดบ่เอี่ยมแต่ละก็ก็จะกินสิบสองอันบนสลับเป่า
แม่เขา
รุ่นกินได้สองข้อหนึ่งบ่
อาหารบาป
เต็มที่
เบิดไปแล้วสองอย่าง
แม่มันบ่แซ่บสีมันบ่แซ่บพี่
นี่ว่าเนี่ยบ่แซ่บพี่เดียวนี่
บ่ผ่านบ่ผ่านคิวซีเลย
ไอ้แล้วคือหน้าดำคือหมึกที่ต้องไปเกี่ยวเข้ามาแถะ
เงยหน้าแน่แม่สัมผัสน่ะลูก
หน้ามึงคือว่ามันไปเกี่ยวเข่ามาแถะอีกีบ
ก้มหน้าก้มตา กับมันไปรับงานเกี่ยวเขามันจะมา
แม่แม่เงินเงินน้องพ่อใส่
ไปรับงานเกี่ยวเขา
ต่อแล้ว
เอาไปเกี่ยวเขาซอยแฟนไงเกี่ยวเขาซอยแฟนแม่
อุ้ยฮอตซี่กินอะไรหรอ
เอาสิย่างไปพี่แม่
สัวคนสัวเด้อนี่มึงขึ้นสิต้มมะม่าใส่กล้วยให้กูกิน
ย่านบ่อยู่ห้องเนาะย่านแม่บ่อยู่ห้อง
เอาฝนลิ้นล่ะ
อ๋อกะสิย่างมาให้อมคักอมแน่โว้ย
ฝนลิ้นล่ะ เอาคือเงยครับแข
ก็จะจะทายมุมสูงทายศาสตร์ขึ้นก็ได้หรอก
โอ้สายสัตว์ขึ้นบ่ไทยมุมสูงมันเป็นหยัง
เอ อ บอลบ่ได้โอ๊ย
บ่ตกดอกลูกมันตกอยู่ไก่ซื้อมากันเลยผ่ามา
อะไร
กันโต๊ะเอาหัวเต้ยเนี่ยบังฝนให้ลูก
เออ มันดินแค่นั้นแหละมันไม่ตกหรอก
นี่เดี๋ยวแม่บังฝนสูนี่คือหัวบักเต้ยนี่
อย่าไปกลัวมัน
เออแบบตกอยู่นะ มาจากนู่น
เออ มันตกมาทาง มันตกมาทางพัทยาซื่อๆดอก
โคราชกระตกไม่ยุ่ยโคราชกระตกจ้ะ
รอดบ่ล่ะลูก
วันนี้น้องมันไม่ขึ้นเวทีนะคะแม่
ตรวจยังนั่น
ไข่วัดใหญ่ใหญ่ไร
ไม่ย่านดอก
โอ้ย ให้มันเป็นแน่มิ่งอิหยังก็ได้สิได้จอยกินข้าวบ่แซ่บแน่
ขนาดไข่หามือยังมาจอยเนอะ
บ่ตกมันตกกะแลนถอนตัวลูก บักตา
ตีค่ะตีค่ะ
บักบอดี กูไม่ได้ใส่สะโพกคืออีเคเด้อ
ดังแปะแบบนั้น
เวทีนะคะ อาจารย์แฮปปี้ เจ้าบ่ใส่ใจเฮ็ดงานเด้อเมื่อคืนนี่ ใส่ใจเบิ่งผู้สาวเวทีข้างๆฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้วลงเม็ดอีหลีเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถบ่เปียกดอกบ่เปียกดอกบ่เปียกดอกลูกเร็ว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 บ่เปียกดอกลูกเร็ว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 หัวขาวหัวขาวขึ้นก้อนสีขาวนั่นคืนคืนคืนขนฟ้าขนฟ้า
เอาเอาคนพ่อขึ้นก่อนนะคนพ่อเอาขึ้นนะคนพ่อเอาคนพ่อขึ้นก่อน
ขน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 ฟ้าขนฟ้า
คนจะเป็นตกว่ามันพา
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว แห้งบ่ได้เลยพี่น้องคนนี่แห้งแท้ๆเลยนี่
โอ้ยจะตกไม่ยังแบบ
คนแม่ห้ามแล้วเย็บจ้ะเจ็บมาลูกแรงแล้วลูกแรงแล้วลูกคนแรงแล้ว ฝนแรงแล้ว
ครับผม โอ้ฝน
ไปไหนมาเมื่อคืน
ไป
ฮะ
สุขุมวิทมาครับฝนแข็งไหมเนี่ย
ยืงยางยืงยางบานพี่น้อง อุ้ยคุณต่อกระเป๋าคนสวย คุณต่อกระเป๋าคนสวย
นี่แม่เขาว่าจะเป่าแล้วฝนสิไปคุณเจอว่าอีจานเขากระเทยเขาเป่าแล้วฝนมาแน่นอนเลย
ว่าได้เป่าค่ะ ฉันบอกแล้วคำตกกระแรงเก็บฉันมา
คนเลยมาเลย
มันตกทางพัทยาไงมันไหลมา
หัวพัทยาแห้ง
เพราะนั่นแหละ เอามันก็ไหลไม่เลยลูกอะมันก็พันดีแล้วมันตกเดียวนี่มันกสิพานเข้าไป
ใช่ใช่ไหมแม่ใช่ใช่
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะกินไป
เอ้ยไปปักตะไคร่
ได้ เอามา
ฮอตจี้ให้ไม่อยู่ไปปักตะไคร่ที่หลัง
เอามันดูถูกเฮามันเป็นบุคคลที่บดี
เออ ให้บูมก็ได้แม่
คืออยู่
เป็นบอมันบูดูถูกเฮา
บูมต้องไปปักตะไคร่แล้วแหละนี่จิเป็นแม่ยุ่ยสิไอ้มาฮอตซี่ล่ะจะบริสุทธิ์
บักได้เบิดเพราะว่าบ่หันได้แม่งยิงจากคน
ถูก
เอาจังสี่ซะคุณจักที่บอกผู้ใดสิปักตะไคร่แล้วฝนบ่ตก
ปล่อย
นี่
คนมาตกแต่ว่าน้ำท่วมเลย
อุ้ย
ว่าสิเป็นปักตะไคร้อะซอยเหลือหมูอหย่างจะตูดเจ้าของมันยังซอยเหลือบ่ได้อยู่ เห็นบ่
เอาบาปน้อง
อากาศฝนตก
ฝนตกนะคะ
บ่ได้ครับว่าแล้วฝนตก
อย่าล่นเด้อ
พี่น้อง
พอดีเดี๋ยวเขามาอยู่ในเกม
เริ่มรับเชิญมาแล้วจ้า
ตกเลยค่ะแล้วแต่
แต่งก่อนเหรอเด้อ
ไม่ยุ่ยตกเลยค่ะแล้วแต่ ตกเลยค่ะแล้วแต่ถ้าไม่ได้เล่นก็เช็ดหน้า
มันได้ลำลำต่อไป
แต่ว่าไม่ใช่ฝนไปอยู่น้ำเสียงอีสานหรอก
โว้ยไปหน่อย